ไหลผักไหลกินผัก ทำไมไม่สว่าง พี่สายพิน <laughs> มากินผักกัน สวัสดีครับพี่สายพินลองทดลอง ไหลกินผักกันนะ สาวสีไม่เห็นขึ้นไลฟ์เลยเนี่ยนะ ไอโดดาโอ้ thank you. <laughs> Good afternoon ไอโดดา ขอบคุณนะคะพี่สายพิน ว่าจะโทรหาพี่อยู่นะไอ้สาวสีขึ้น StreamYard เลยไหมนี่ นางเลิกงานหรือยัง Hello, hello, welcome to Iceland. <laughs> ไอโดดา Good afternoon. ลองไลฟ์กินผักดูนะกินผักเพื่อสุขภาพ <laughs> มาแกรนเมตี้ สวัสดีค่ะพี่สายพิน ให้กุญแจพี่สายพินก่อน ลองลองลองว่ามันจะมี ยอดผู้มาชมไหมบ่มีเลย Love love you love you <laughs> ไอโดดา Love love. วันนี้ยอดไม่ขึ้นเลย ยอด ยอดผักไม่มี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณให้หัวใจกอดกอด กินผักเพื่อสุขภาพ ออกกำลังกาย ชวนชวน <laughs> ผักที่ไม่มีในไอซ์แลนด์เลยผัก Thank you very much ไอโดดา อ้าววันนี้ดาเอ่อ มานิดาแดงละ เพื่อนกันเองนะเนี่ย ไม่ขึ้นจริงๆ วันนี้ไม่ขึ้น วันนี้ไม่ขึ้นเลย ยอด ยอดผู้รับชมไม่มาเลยเนี่ย มีแต่เพื่อนกันเอง แสดงว่าการเปิดมองเห็นไม่มาเลยช่วงวันนี้ ขอบคุณนะคะ พี่สายพินให้หัวใจกอดๆมา ต้องขึ้นช่วงเช้าช่วงเย็นไม่ขึ้นเลยเนี่ย ต้องรอรอบดึกอีกรอบหนึ่งแน่เลยเนี่ย ขึ้นไม่ให้ไม่มาเลยลมลมไม่ลมเพลมพัดช่างบนไม่มาเลย พี่สายพินจ้า พริกหยวกใหญ่ ไม่ขึ้นให้เราเลยนี่ ไม่กินผัก กินผักเพื่อสุขภาพ ผักที่บรอกโคลีบรอกโคลีกับผัก เออลองทำผักไม่ขึ้นเลย เอาก็มีสองสองเบอร์บอกท่านมาสองเบอร์สองร่างเหรอหรือร่างเดียว ไม่ขึ้นเลยนะจ้าเนี่ย กินบรอกโคลีออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพร่างกายผักไม่ขึ้น มาสองร่างเลยเหรอจ๊ะพี่สายพินจ้า สาวสีกำลังขึ้นเมื่อกี้เห็นติ้งติ้งอยู่ ลมเพลมพัด ขึ้นข้างบนบอกมาเลย มีคนกันเองโอภาส พี่โอภาสสวัสดีค่ะ มากินผัก <laughs> ลองไลฟ์ผัก มีผักอะไรที่เรายังไม่เคยกินนะ <laughs> อันนี้ก็กินหมดแล้วผัก บุกลี่บุกลี่ พริกหยวกใหญ่ อันนี้บวบอะไรนะนี่บวบ อันนี้บวบ เทศไอซ์แลนด์ ผัด บุกกลี่ที่น่ากินทำเอาไปทำเออ ราดหน้ากินนะพี่สายปีน ขอบคุณนะคะพี่สายปีนอาโดล่า ไอโดดาพี่โอภาสสวัสดีค่ะ มันไม่มีอะไรจะให้ดูแล้วเนี่ย ลองลองไลฟ์ขึ้น ไปตลาดมาซื้อผัก บุกกลี่ ผักบวบ แสดงว่าไม่ขึ้น มันต้องไปดูธรรมชาตินะธรรมชาติหรือเปล่า <laughs> ทำเพื่อผมด้วย <laughs> ฐานเพื่อผมด้วยฐานด้วย ฐานไหมนะ ฐานผัก กินแต่ผัก ผอมมากแล้ว อ้าวคุณตาสวัสดีค่ะ <laughs> น้องกาลงแล้วเหรอ มานี่ สวัสดีค่ะคุณตา มากินผักกันสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณตา สวัสดีที่เข้ามารับชมมาให้กินผัก <laughs> กินผักบุกลี่ ลองขึ้นจากสิบห้านาทีจะมีใครมาหัวเราะยังไม่ลงเลยครับ หนีมาก่อนหนีมาขึ้นไลฟ์ ดูว่าจะมีผู้รับชมเยอะไหมไม่มี วันนี้ยอดไม่ขึ้น เอาอันนี้ไปกินดอนเดอร์บุกเกอรี่ พริก หยวกใหญ่มะเขือบวง <laughs> หัวเราะ มากินผัก <laughs> เอาไปนี่กินบุกลี่ กินบุกลี่ <laughs> กินผักพี่ พี่สุกายสวัสดีค่ะพี่สุกายมากินผักกันลองลองทดลอง ว่ามีใครจะมาเอาผักไปกินบ้างเนี่ย บุกลี่ ทานผักเพื่อสุขภาพสวัสดีจ้าน้องต้า พี่สุกายทักทายน้องต้าสวัสดีจ้า พี่สายปินก็ให้หัวใจกอดๆนะคะ ไม่ขึ้นจริงๆ ตอนใหญ่ๆ กินตอนใหญ่ๆ <laughs> กินไปเลยกินตอนใหญ่ๆเนี่ย โอ้ย หัวเราะอีกนะคุณต้าหัวเราะเนาะน้องต้าลองหัวเราะ สวัสดีครับพี่สุกายจากน้องต้านะคะ <laughs> ตุ๊กตาสวัสดีค่ะน้องตุ๊กตา สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะน้องตุ๊กตา รอบดึกแล้วไม่นอนเหรอจ้า มารับประทานผักกันนะคะทุกคน สิบห้านาที หัวใจพลังบวกนะคะน้องตุ๊กตาพี่สุกายสวัสดีค่ะ น้องน้องตุ๊กตานะจ๊ะ ไลฟ์เพื่อการมองเห็น กำลังจะนอนอ๋อจ้าจ้าจ้า สี่ทุ่มแล้วเนาะ ตีหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย น้องตุ๊กตาตีหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย คุณต้าสวัสดีค่ะจากน้องตุ๊กตาขอบคุณนะคะคุณต้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องตุ๊กตาขอบคุณพี่สายพินนะคะ พี่สายพินก็ทักทายคุณต้าน้องต้าสวัสดีจ้า ห้าหกทุ่ม ห้าทุ่ม อืมห้าทุ่มกว่าที่นี่สี่โมงแล้ว พี่สายพินคนธรรมดามาสวัสดีค่ะคนธรรมดาเดี๋ยว ไปบ้านพี่วันเพ็ญว่าบ้านพี่วันเพ็ญ ขอบคุณนะคะคนธรรมดาไม่ได้เจอนานตั้งแต่ขึ้นสตรีมยาร์ด <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจมาทานผักกันนะคะร้องเพลงกินผัก กินผักกันนะคะให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน สายพินสวัสดีครับ จากอาจารย์ธรรมดานะคะ ขอบคุณอาจารย์ธรรมดาค่ะ น้องตุ๊กตาก็คนธรรมดาสวัสดีค่ะ พี่อัมพรอยู่ไทยหรือครับ ไม่ค่ะ ไม่ได้อยู่ไทยน้องต้า สวัสดีค่ะอาจารย์จากพี่สายพินนะคะ น้องตุ๊กตา สวัสดีครับ จากอาจารย์ธรรมดานะคะ <laughs> ไหนผักเห็นแต่พริก ก็มีแค่นี้แหละ บุกกลี <laughs> ผักผัก ผักเมืองนอกมีบุกกลีกันนี้แหละไม่ผักไม่มีอะไรมีอะไรอย่าอย่าผักบวบ มีบุกกลีบกเล่ไหนละผักเห็นแต่พริก <laughs> พริกหยวกใหญ่ <laughs> ไม่มีผัก ไม่มีผักสดเหมือนที่ไทยเลย ทางนี้อ่ะผัก ผักทางนี้ คุณสายพินสวัสดีค่ะ จากน้องตุ๊กตานะคะ ค้นหาเครื่องปรุง ผัดผัก กินสดสด กินสดสดน้องต้า กินพริก <laughs> กินพริก กินผักบุกลี่ ผักแค่นี้มีทั้งนี้แหละ ผักทางยุโรปมีบุกลี่ มีผักกาด มีแตง มีพริก น้องต้ากินแสนใจ กินโสด โสดนะเนาะโสดนะสดนะ <laughs> อ๋อ กินผักสดเหรอ กินทั้งสดเลยค่ะกินทั้งสดกินผักทั้งสดเลย ขอบคุณนะคะพี่สุกาย ขอบคุณมากค่ะ จะลงยี่สิบ แล้วจะทำอะไรกินนะคะ อ๋อ จิ้มน้ำพริกปลาตามน้ำพริกปลาทูเออ น้ำพริกปลาทูกินนะจ้า มีแต่เพื่อนเราแล้วมาเนี่ย ลมข้างบนไม่มีเลย Good afternoon Good afternoon Iceland ตอนเย็นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณตุ๊กตาจากพี่สายพินนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณนะคะ น้องจัน <laughs> น้องจันขึ้นมา อาจะลงไลฟ์แล้วนะคะ น้องจันเพิ่งมาลงไลฟ์แล้วเหรอ สวัสดีจ้าน้องจันคนงามคนสวย คุณลมมาแล้วคุณลมน้องต้าคุณลมสวัสดีค่ะคุณลม bye bye นะคะทุกคน bye bye นะคะ คุณลมน้องต้าคุณธรรมดาคุณจ้าน้องจัน น้องจันขอบคุณนะคะพี่สายพินขอบคุณมากๆค่ะ bye bye นะคะน้องตุ๊กตา พี่สุกาย bye bye ค่ะพี่ลงไลฟ์แล้วทดลองไลฟ์ขึ้น ว่าจะมี ลมบานข้างบนบนอากาศมารับชมไหม ขอบคุณนะคะต้นลม คนลมคุณลมขอบคุณนะคะนอนหลับฝันดีนะจ๊ะทุกคน bye bye นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ คุณตาน้องจันน่ารักขอบคุณมากเลยจ้าน้องจัน น้องจันก็ทักทายพี่ต้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้าที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ bye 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 จ้า bye bye ทุกคนค่ะนอนหลับฝันดีนะคะ bye bye ขอบคุณคนธรรมดาด้วยนะคะขอบคุณต้าขอบคุณจันขอบคุณพี่สุกายนะคะขอบคุณพี่สายพิน ขอบคุณคนลมนะคะ คนลมก็น้องก้าสวัสดีครับ bye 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 จ้า bye bye นะคะ ขอบคุณพี่สุกายจ้า bye bye เราไลฟ์เพื่อการมองเห็นนะคะ นอนหลับฝันดีนะจ้าคุณลม น้องต้า ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณนะคะ กินพริกหยวก <laughs> น้องจันบอกพี่ต้า <laughs> หัวเราะ กินพริกหยวก คิดพริกเม็ดใหญ่ หัวเราะอีกนะฮ่าฮ่าฮ่าคุณลมบอก มาก็ พริกน้องกา <laughs> น้องกาที่รักน้องกาที่รัก คุณลม มาก็ได้เวลาลงแล้วนะจ๊ะ bye bye ทุกคน bye bye นะคะ bye bye นะน้องจาน bye bye จ้า โอ้นำเด้อที่รักที่รัก